สวัสดีค่ะรายการทัพไทยทูเดย์ในวันนี้จะพาท่านไปรับชมกับภาพบรรยากาศ พิธีประดิษฐาน พระพุทธมหาจักรพรรดิอมรรัตนนาคาธิบดี และพิธีอัญเชิญรูปหล่อท้าวยะสังกะอสูร ณ สถาบันวิชาการป้องกันประเทศค่ะ สืบเนื่องจากการที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้กรุณามอบพระพุทธมหาจักรพรรดิอมรรัตนนาคาธิบดี ให้กับส่วนราชการต่างๆ ในกองบัญชาการกองทัพไทย เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของกำลังพลและครอบครัว แสดงถึงความรักความสามัคคี และความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ พลอากาศเอกภูมิใจ เลขสุนทรากร ผู้บัญชาการสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ จึงได้ดำริให้จัดพิธีประดิษฐาน พระพุทธมหาจักรพรรดิอมรรัตนนาคาธิบดีขึ้นสำหรับให้กำลังพล อาจารย์ และนักศึกษา สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล และขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานและการเรียน และนอกจากนั้นในวันเดียวกันนี้ยังได้จัดพิธีอัญเชิญรูปหล่อท้าวยะสังกะอสูร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสถาบัน ที่คณะนักศึกษา วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 16 ได้ร่วมกันบูรณะปรับปรุงให้งดงามยิ่งขึ้น เพื่อสถิตเป็นศรีสง่าแก่สถาบันต่อไปค่ะ